กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Unfaded Cloud ซึ่งในวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Hot Wheels Unleashed นะครับผมเป็นเกมที่จะนำแบบว่ารถของเล่นนะครับมาวิ่งแข่งกันนั่นเอง <laughs> มันก็เท่ดีนะเท่อีกแบบนะครับโอเคเราจะไม่รอช้านะครับเราจะเริ่มกันเลย เริ่มด่านกันเลยอันนี้มาเลย ยังไม่ได้เรียนรู้ด่านเลยนะเนี่ยเดี๋ยวนะ สดๆมันร้อนเลย เท่มากดูดิ เฮ้ย ทำไมทุกคนมันเป็นไนโตกันหมดเลยทำไมนะ อุ้ยมีไนโต รอด้วยครับมือ มึงเป็นไงเล่าโอ้ยชน <laughs> บ้าจริงเฮ้ยรอด้วยใครมันหลุดแบบไปแล้ว โอ้ยเบียดกูเยอะดิ มึงก็มึง ชักเบียดออกวะ นี่ที่หนึ่งใครจะไปแซงให้ดู <laughs> โอ้ยเดี๋ยวมันเบียดกูแล้ว เฮ้ยรอด้วยครับ อุ้ยโหมันเบียดอะไรกันเยอะแยะตรงนี้สมน้ำหน้า เบียดดีนักเอ้ยเดี๋ยวนี่ก็เบียดกูจังเอ้ยรอด้วย บ้าเลยไม่ได้ทุกคนที่ห้าว่ะ ที่หนึ่งมาอยู่ตั้งไกล รอด้วยดิโหล มาแล้วกันนี้ ว้ายโคตรไวเลยไวมาก ที่สามแล้วเมื่ออย่าเบียดเยอะดิ ไอ้พวกนี้มันชอบเบียดกันจริงๆเลยเนาะ เอ้ยโอ้โห มาแล้วเอ้ย ไปทางไหนดีอะซ้ายขวาขวาไหลซ้ายดีเอามาขวาซะได้ไม่นะ เคยดูทางน่าจะง่ายทางง่ายอยู่ อ้าย กินแล้วก็ดิบไปด้วยเอ้ยจะชนไม่ชนเว้ย เฮ้ยเราที่สองทุกคนไอ้ไม่ต้องที่สองกูที่หนึ่งด้วยมาดิ มาดิเลยนะ ที่หนึ่งมันเก่งจังวะเฮ้ย เป็นบอทแท้ๆไม่ยอมหรอกนะ โอ้ my god ไปเนี่ยยังไม่ถึงเลย เอ้ยแม่งแข่งกันที่สองเลยเนี่ย <laughs> ที่หนึ่งมันไปไกลเกินทุกคน เฮ้ย แม่งเอ้ยที่สองมันนำกูไปแล้ว ไม่จริงเฮ้ยลบที่สองลบ เอ้ย ที่หนึ่งด้วยลบไป เมื่อไหร่จะถึงที่หนึ่งวะทำไมที่หนึ่งโอ้ยแม่งกูโดนอีกแล้วกูโดนแซงอีกแล้วเฮ้ยรอด้วยครับ รอกันด้วย ไม่รอกันเลยเว้ยเฮ้ยพวกนี้นี่เป็นไงเล่า โหจริงปะเนี่ยโอ้ my god ที่สามอ่ะ ไม่ได้เราต้องที่หนึ่งดีโอ้โหมาที่ทรงที่สามอะไรเนี่ยต้องที่หนึ่งนี่ครับ ลักษณะแม่ง วิ่งกันอย่างนานเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเฮ้ยทำไงอ่ะเมื่อกี้เหมือนจะมีในตัวมาเลยอ่ะเหมือนจะมีแรงอะไรแรงสักอย่าง กดตามจังหวะป่ะ มา <laughs> หลีกไปพวกหนูๆทั้งหลาย โอ้โหไม่ก็ไปเนี่ยมันเป็นเกาะกลุ่มกันเยอะขนาดเนี้ย หลบไปสิบ้าจริง ดูสเต็ปพี่ซะก่อนดีดีเป็นไงเล่า หลบไป เอ้ย อุ้ยขอบใจที่ช่วยดันน่ารักมากเลย <laughs> โอ้ยมันก็จะแซงกูจังเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่แน่ในโตรยกูสูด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 ปั๊มปั๊มไอ้ต่อ โอ้ยแม่งที่หนึ่งแม่งอยู่นู่นอีกแล้ว อะไรวะไม่ถึงสักทีที่หนึ่งเนี่ยเมื่อกี้ก็ได้ที่สามที่สองก็ไม่ได้ที่สองแม่งตัดหน้ากูไปอีก ยอดจริง โอ้โหกูไปดันตัวได้สองอีกบ้าจริงบ้าจริง มาแล้วงานนี้นี่แน่เต็มสูบ เราไปชนซะเลยชนซะเลย อันตรพานแล้วอันนี้ เบียดซะเลยเนี่ยเดี๋ยวไปเบียดโชว์นี่แน่นี่แน่ดันท้ายแม่งเลย นี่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  ตัดหน้าแม่งเลยไปแล้วโว้ย ไม่อยู่แล้วครับ ที่หนึ่ง เอ้ย มันต้องซีโร่แล้ว เอ้ยโอ้โหมันก็เร็วเกินที่หนึ่งอ่ะ เอ้าไม่มีในตัวอีกกู เออไม่ถึงโอ้โหเร่งมาขนาดนี้ไม่ถึงมันได้ไงวะเร่งมาขนาดนี้แล้วนะเว้ย นี่นี่นี่ รอด้วยครับที่หนึ่งรอผมด้วย เอ้ย มันก็ไก่ทุกคนมันไม่ไหวผมไม่ไหวว่ะ เออ ไม่ถึงมันอีกแล้วเฮ้ย อะไรมันมีอีกแล้วมันไม่ได้ต่ออีกแล้ว ไม่ชิบเป่งเฮ้ยเฮ้ย จะกี่แล้วนะเว้ยเฮ้ยจะถึงเส้นชัยแล้วเส้นชัยของกูไม่ที่หนึ่งโอ้โห อันนี้สองว่ะ เฮ้ยแต่ก็ ดีนะครับดีกว่าตาที่แล้วเพราะว่าที่แล้วเนี่ยเราได้ที่สาม <laughs> ที่ทับสองอ่ะทุกคนเหนื่อยเลย เดี๋ยวเราไปเล่นด่านอื่นบ้างนะครับอันนี้ถือว่าพอใจแล้วนะเพราะว่าที่สองกับที่หนึ่งนี่ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็จะกลับมาแก้แค้นอีกให้ผมได้ที่หนึ่งนะ <laughs> ไหนด่านนี้สิ ด่านอะไรอ่ะตึกละฟ้าว้าว ทำไมผมไม่อยู่ข้างหน้าบ้างเนาะทุกคนเนาะเนี่ยผมมาอยู่ท้ายตลอดเลยอ่ะ มันจัดให้เราอยู่ท้ายอ่ะ มันขี้โกงตั้งแต่แรกแล้ว แล้วก็ขี้โกงตั้งแต่ที่มันได้ไนโตรกันแล้ว ดูดิดูดิดูดินั่นพุ่งกันไปแล้วนะเห็นไหม โอ้ย กูจะตามเขาทันไหมเนี่ย นี่ชนซะเลยชนซะเลย นี่นี่นี่นักเลงเหรอไอ้น้อง <laughs> ไปถึงผมนั่นแหละโอ้ยมันเบียดผมมันเบียดผมไปแล้วเว้ย อย่ามาเบียดฉันนะอย่ามาเบียดฉันนะ โอ้ชนเป็นเรื่อยชนเรื่อยเลยกูโอ้สวยอะตึกล้าฟ้าจริงอันนี้เอาไปแล้วหนึ่ง <laughs> ใครไปใครล่วงไปแล้ววะละ ไม่รู้แล้วอันนี้ เฮ้ยโอ้โหไม่มี ตัวลงตัวเร่งอะไรเลยเหรอไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยนะ เฮ้ยมืดจังมืดตึ้มเลยไปทางไหนอะว้าย โอ้ชนเต็มๆเลยกูโอ้ยต้องขอบใจขอบใจ มา เออ เป็นไงเล่าดูพี่ นี่พุ่งไปอีกเอ้ยอย่าขี่หัวกู <laughs> ไม่ต้องมาเป็นปิงเกาะกันเลยนะ โอ้โห ทุกคน ที่7เลยอะด่านเนี้ยอ้าว เร่งสู้ไว้ที่3แล้ว โอ้ยแสงก็จ้าเหลือเกินตรงนี้ จะล่วงไหมเนี่ยโกไอ้อ้า เดี๋ยวโอ้ ผิดทางเลย โอ้ my god เหลือที่6เลย ไม่ป้าจริง เอ้ย สู้หน่อย มีตัดหน้าซะเลยโอ้ วู้ ที่3แล้ว ที่2ไปแล้ว <laughs> ปัดที่2ตกไปแล้วตกรางแล้วครับ เฮ้ยเอ้ยที่1รอด้วยโอ้โหรอบสุดท้ายด้วยเฮ้ย ที่1รอคนไรครับที่1ไม่รอใครเลยเว้ยเฮ้ยมาส่งมาแซงอะไรแถวๆนี้น้อง จะแซงพี่โอ้ยวู้ฮู้ นี่ชิดไปก่อนชิดไปก่อน ยังไงต่อโอ้ย ขอแหบละเหนื่อยมากเลยตอนนี้แหกปากเยอะไปหน่อย <laughs> ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง ที่หนึ่งรอด้วยครับที่หนึ่งครับ ที่หนึ่งครับผมเอ้ย กูบอกให้รอ บอกให้รอกูไง นี่ดูตรงนี้ผมโกง เอ้ยไม่ถึงมันน่ะทุกคนมันไม่ถึง บ้าจริง ที่หนึ่ง มันยากมันเย็นอะไรขนาดนี้ รำคาญจริงๆแม่งเอ้ยกูไม่ได้ที่หนึ่ง ที่สอง แต่ก็โอเคเนาะแต่ก็ที่สองนะครับ เหนื่อยเลยว่ะเราไม่ยอมนะครับเราจะ ลองอีกสักรอบหนึ่ง <laughs> ไปได้ที่หนึ่ง ตอนที่สองอาจจะดีกว่าเดิมก็ได้นะครับหรือว่าจะหลุดไปเลยก็ไม่รู้นะนี่อุ้ย อุ้ยอุ้ย เหมือนจะมี ในโตให้เราแต่ไม่มีแหละอะไรวะ มา ตกไปเลยนะครับอุ้ยเป็นอ้อยอ้อยมันดันตูดผมมือมึงนะมึงนี่แน่ชนจะเลย หลบไป คนไวเท่านั้นที่อยู่รอดตรงนี้ไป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  เฮ้ยหลุดไหมเนี่ยกูหลุดแน่ๆเลย <laughs> ไปแล้วหลุดล่างไปแล้ว โอ้โห หลุดอีกรอบไม่ได้ <laughs> ทุกคนผมว่าตอนนี้มันแย่กว่าเดิมว่ะ ไปดูมันจะขึ้นไปข้างหน้าให้ดู นี่แน่รัดซะเลยรัดซะเลย มา โอ้โหหลุดรางอีกแล้วเฮ้ยหลุดรางหลุดรางกูหลุดราง โอ้โลไปดิ <laughs> ทุกคนผมโล ไม่นะ เฮ้ยยังมีโอกาสเรา3รอบนะครับ มีโอกาส3รอบนี่เพิ่งรอบแรกเว้ยเราอาจจะมีหวังก็ได้นะ ไปไปไป โอ้แล้วที่หนึ่งมันไปถึงไหนแล้ววะเนี่ยที่สองตรงนี้ที่หนึ่งไปไหนแล้วเหรอครับไม่เห็นที่หนึ่งแล้วมั้งเนี่ย บ้าจริงเชฟเป่งเอ้ย เอ๊ะ สมาธิ อีกลัวหลุดรางตรงนี้มากเลย ไอ้ <coughs> เสียงแหบแล้ว นี่เข้าวงในเป็นไง ว้าวว้าว ไอ้เดี๋ยวดิ ลงความเลย สรุปว่าเข้าวงในมันนี่มันดีหรือเปล่านะ หรือเราต้องเข้าวงนอกกันนะเนี่ยนะ เข้าวงในเมื่อกี้ตัดได้หลายคนเลยทุกคนไม่ได้แล้วอันนี้รอบสุดท้ายแล้วโอ้ไม่จริงนะ อย่างน้อยขอดอมห้าได้ไหมเนี่ยมันเกาะกันอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวผมไปไม่ถึงอ่ะหือรอผมด้วยครับทุกพี่รอด้วย แหม อุ้ยมาแล้วมาแล้วนี่เริ่มมาแล้วนี่แน่แซงซะเลยแซงซะเลย เฮ้ยที่หกแล้วเว้ย เฮ้ยจะอบปะจ้า อาจารย์ อาจารย์ โอ้ยมันจะชนไปถึงไหนวะเราอย่ารอด้วยหือ top 5มา อุ้ยเรียบร้อย top 5แล้ว นี่อาจจะกู้เขาไม่ <laughs> ผมน่าจะวงนอก ไม่นะโอ้ยชนอีกแล้ว โอ้โหดีโลเลย ไม่น่าเลยอ่ะผมไม่น่าวงในเลยไม่น่าทำเซียน <laughs> อย่างน้อยก็ขอที่20แล้ววะ <laughs> ลดซะได้เนาะ เป้าหมายเราเฮ้ยคนที่11คนที่11คนที่11ที่โลเลยครับที่โลเลย โอ้โหไม่ไหวแล้ววะ <laughs> ผมไม่ไหวแล้วทุกคนคอแตกแล้วเนี่ย หนุกดีนะครับ เฮ้ยเหนื่อยเลย โอเคครับทุกคนครับวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ซับกันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมขอจากตัวลากันไปก่อนนะครับ <laughs> ไอแล้วเนี่ย รักทุกคนนะครับจุ๊บๆครับโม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 